สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนเลยนะคะอ้าวโค้งสุดท้ายกันแล้วนะคะ ปู่เกี้ยงปู่ย่าสอนทำให้มาที่706และ34นะคะ2ตัวก็มี70 76 06 36 46 74 30และ73นะคะเราไปกันเร็วๆเลยนะคะทีนี้มาตามสูตรที่6นะคะ สูตรที่6ซึ่ง FC ก็ รอแคปหน้าจออยู่นะคะรอแคปหน้าจอนะคะ สูตรที่6นะคะแล้วก็ตั้งกันเลยจ้ะ3064นะคะ ก็มาตั้ง30นะคะ30ค่ะแล้วตั้งมี4ตัวแล้วก็ตั้ง4ตัวนะคะ30 36นะคะ34 34นะคะ06นะคะ04 64นะคะ สวัสดีปีใหม่เนาะเมื่อกี้สวัสดีปีใหม่ไปแล้ว นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็ขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่าง เข้ามาในชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะขอให้ท่าน สมหวังในหน้าที่การงานทุกด้านนะคะ หลัก4ตัด40 46 34ทิ้ง หลัก6เราก็ตัด46 06 36หลัก0เราก็ตัด30 06 04หลัก3เราก็ตัด30 36 34ทิ้งไปนะคะ ก็จะทำให้ท่าน นั่นเลยนะคะสำหรับ2แล้วก็มานี่นะคะมา อีกสูตรหนึ่งนะคะมันจะเป็นสูตรที่7นะคะ สูตรที่7อันนี้สูตรที่7อันนี้สูตรที่6นะคะ ทำให้ทีเดียว2ตัวไปเลยนะคะ50ตามนี้นะคะ นี่4 5 0 7นะคะ นี่4 5โอ้ย5 4จ้ะ นะคะ5 4 5 0 5 7 40 47 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ FC ที่รักทุกท่านนะคะ ชอบก็จัดขัดก็เลื่อนไปนะคะถ้าท่านชอบท่านก็แคปหน้าจอไว้ ชอบช่องเย็นจิตพารวยหรือชอบคลิปนี้ ชอบช่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังแรงใจเย็นจิตพอทีด้วยนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณอยากจากใจจริงค่ะ ทีนี้เราก็มา ตามกันต่อ นะคะ ตามกันต่อเลยนะคะ มา ทีนี้ เราก็มาเขียนเลย ไหนล่ะ เขียนเลยนะคะวันนี้วันที่31แล้วค่ะพรุ่งนี้วันที่1มะรืนวันที่2ออกแล้ว <laughs> นะคะ ผู้ใดเนาะโชคดีว่าละเนาะ จะเป็นไผกันเนาะโชคดีโชคดีโชคดี จะเป็นใครกันนะ ได้มี เป็นเศรษฐีคนต่อไป อ้าว สร้างว่าแต่ มันหมดละตินี่ ฮะ โอ้ย ปากกาหมดแล้วพี่น้อง <laughs> สร้างว่าแต่ อ้าว แต่มันคือว่าจืดคักเนาะ อ้าวปากกา ปากกาจ้าปากกามา อ้าว เอาตัวใหญ่ๆสิแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ คันเขียนทั้งดากมันก็นิ่ม มันก็โตนิ่มดะโตใหญ่ละจ้ะ เอาอันนี้ เอ้ยมันสร้างเป็นแท้ ว้ายนี่ก็เมดแท่น อ่ะ เมดแล้วท่าน เอาตัวใหญ่แล้วเนาะอ่ะ 4 430 430เดี๋ยวนะคะ 4 430 304 034 064 064 460 640 6 603 036 306แล้วก็ 4แล้วก็ 3 346นะคะ นี่2ตัวบนล่างอันนี้3ตัวนะคะ2ตัวบนล่างค่ะ30 36 34 06 04 64นะคะ ตามนี้อันนี้สูตร <coughs> ขอโทษจ้ะสูตรอะไรเมื่อกี้นี่ สูตรที่6ตัวเนาะ โอเคเรียบร้อยนะคะ ทำให้ท่านแคปช่วยแคปหน้าจอไว้ด้วยนะคะแคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะจะได้ เข้าหรือไม่เข้าจะได้รู้กันนะคะเราจะได้รู้นะคะ ว่าเลขเข้าหรือไม่เข้า นะคะ แล้วเข้าจริงไหมไม่เข้าเข้าจริงหรือไม่เข้าจริงเราก็จะได้รู้กันเพราะฉะนั้นช่วยแคปเอาไว้ด้วยนะคะ แคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะจะได้รู้นะคะ เราจะได้รู้ไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละค่ะนะคะ เข้าหรือไม่เข้าเราก็จะได้รู้ไปพร้อมๆกันเลยจ้ะ ไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย อีโทเอ้ย ไม่รู้จะทำไงดี ดึดดึงดึดดึงดึดดึดดึงดึดดึดดึงดึดดึงดึดดึง ดึงดึดดึดติดดึง หก อะไรนี่6 7 0 6 7 0 4 6 7 0 4นะ6 7 0 4ใช่ไหมนี่ ก็จะเป็น6 7 6 0 6 4ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะงวดนี้เราจะถูกหวยรวยไปด้วยกันนะคะซื้อวันนี้แหละค่ะ ตามต่อไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ